EP 1913 คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ 5437/2567 บรรษัท ปปา โจทก์ บริษัทบริหารสินทรัพย์ออ่าง ผู้ร้อง เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์กับพวก ผู้คัดค้าน นางสาวสอเสือกับพวก จำเลย คดีสืบเนื่อง มาจากศาลล้มละลายกลางมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ของ จำเลยทั้งสองเด็ดขาด เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2559 และพิพากษาให้จำเลยทั้งสอง ล้มละลาย เมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2560 ผู้ร้อง ยื่นคำร้องขอให้มีคำสั่ง เพิกถอนการขายทอดตลาดและ ประกาศ ขายทอดตลาดใหม่ ผู้คัดค้านทั้งสอง ยื่นคำคัดค้าน ขอให้ยกคำร้อง ศาลล้มละลายกลางมีคำสั่ง ให้ยกคำร้อง ค่าฤาธรรมเนียม ให้เป็นพับ ผู้ร้องอุทธรณ์ โดยได้รับอนุญาต จากศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษ ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษพิพากษากลับให้เพิกถอนการขายทอดตลาดที่ดิน โฉนดเลขที่ 84984 เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2563 ค่าราชธรรมเนียมทั้งสองศาลให้เป็นพับ ผู้คัดค้านที่ 1 และที่ 2 ฎีกา โดย ได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา ศาลฎีกาแผนกคดีล้มละลายวินิจฉัยว่า คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของ ผู้คัดค้านที่ 1 และที่ 2 ว่าการขายทอดตลาดของ ผู้คัดค้านที่ 1 ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เห็นว่า ระเบียบกระทรวงยุติธรรมว่าด้วยการบังคับคดี ของเจ้าพนักงานบังคับคดีพ.ศ. 2522 ข้อ 79 กำหนดว่า ผู้ซื้อที่ดิน ซึ่งจะขอหักส่วน ได้ ใช้แทนราคาซื้อได้คือ วงเล็บ 1 ผู้มีชื่อในโฉนดร่วมกับลูกหนี้ตามคำพิพากษา หรือ ผู้มีส่วน ได้จากกองมรดกตามคำพิพากษาในคดีนั้นด้วย วงเล็บ 2 เจ้าหนี้บุริมสิทธิ์เหนือที่ดินที่ขายตามคำชี้ขาดของศาล ซึ่งเมื่อพิจารณาถ้อยคำดังกล่าวประกอบกับถ้อยคำในระเบียบข้ออื่นๆในหมวดที่ 8 การขายทรัพย์แล้วคำว่า ผู้ซื้อ หมายความถึง ผู้ซื้อทรัพย์สินได้จากการขายทอดตลาด ระเบียบข้อ 79 ดังกล่าวจึงเป็นกรณีที่ ผู้ซื้อที่ดิน ได้จากการขายทอดตลาดขอหักส่วน ได้ใช้แทนราคาที่ดินที่ซื้อได้ เพื่อให้ตน ไม่ต้องนำเงินค่าที่ดินที่ต้องชำระมาวาง โดยให้หักจากจำนวนเงินที่ตนมีสิทธิ์ จะได้รับจากการขายทอดตลาด ผู้ซื้อที่ดินซึ่งจะขอหักส่วนได้ ใช้แทนได้นั้น จึงต้องเป็นเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์เหนือที่ดินที่ขาย ตามคำชี้ขาดของศาล เพื่อให้แน่ชัดว่าตน จะได้รับชำระหนี้เพียงใด เพียงพอต่อค่าซื้อที่ดินหรือไม่ และจะต้องชำระค่าซื้อที่ดินเพิ่มหรือไม่เท่าใด ต่างจากกรณีการวางหลักประกัน การเข้าเสนอราคาในการขายทอดตลาดซึ่ง ประกาศ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์กรมบังคับคดี เรื่องขายทอดตลาดที่ดินระบุเงื่อนไข การเข้าเสนอราคาไว้ว่า ผู้ประสงค์ จะเข้าเสนอราคา ต้องวางหลักประกันการเข้าเสนอราคาต่อ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ เป็นจำนวน 25,000 บาท เว้นแต่ ผู้เข้าเสนอราคานั้นเป็น ผู้มีสิทธิ์ขอหักส่วนได้ใช้แทน หรือคู่สมรสที่ศาลมีคำสั่งอนุญาต ให้กันส่วนแล้ว โดยมิได้ระบุให้ชัดแจ้งว่า ผู้มีสิทธิ์ ขอหักส่วนได้ใช้แทนนั้น ต้องเป็นเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์เหนือที่ดินที่ขาย ตามคำชี้ขาดของศาล ดังเช่นที่กำหนดไว้ในระเบียบ กระทรวงยุติธรรม ว่าด้วยการบังคับคดี ของเจ้าพนักงานบังคับคดีพ.ศ. 2522 ข้อ 79 อีกทั้งในประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ดังกล่าว ก็มีข้อความระบุไว้ในหน้าแรก ย่อหน้าสุดท้ายว่า ที่ดินที่จะขายติดจำนองบรรษัทบริหารสินทรัพย์ออ่างเจ้าหนี้ ตามมาตรา 95 เป็นการแสดง ให้เห็นแล้วว่า ผู้ร้องเป็นเจ้าหนี้ผู้รับจำนองและเป็น ผู้มีสิทธิ์ขอหักส่วน ได้ใช้แทน ตามประกาศขายทอดตลาดดังกล่าว การที่ผู้ร้อง มิได้วางหลักประกันก่อนเข้าเสนอราคาเนื่องจากเห็นว่า ตน เป็นผู้มีสิทธิ์ ขอหักส่วนได้ใช้แทนจึงชอบแล้ว มิได้เกิดจากความประมาทเลินเล่อหรือความบกพร่องของผู้ร้องแต่อย่างใด เมื่อประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 331 วรรค 3 บัญญัติว่า เพื่อให้การขายทอดตลาดเป็นไปด้วยความเที่ยงธรรม บุคคล ผู้มีส่วนได้เสียในการบังคับคดีมีสิทธิเต็มที่ ในการ เข้าสู้ราคาเองหรือหาบุคคลอื่นเข้าสู้ราคา เพื่อให้ได้ราคาตามที่ตนต้องการ และเมื่อเจ้าพนักงานบังคับคดีเคาะไม้ขายให้แก่ ผู้เสนอราคาสูงสุดแล้ว ห้ามมิให้บุคคลผู้มีส่วนได้เสีย ในการบังคับคดีทั้งหลายหยิบยกเรื่องราคา ที่ได้จากการขายทอดตลาดมีจำนวนต่ำเกินสมควร มาเป็นเหตุขอให้มีการเพิกถอนการบังคับคดีนั้นอีก การที่ผู้คัดค้านที่หนึ่ง ไม่ให้ผู้ร้องซึ่งเป็นเจ้าหนี้ ผู้รับจำนองเข้าสู้ราคาโดยอ้างว่า ผู้ร้องมิใช่ ผู้มีสิทธิ์หักส่วนได้ใช้แทน ทั้งที่ประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ กรมบังคับคดี เรื่องขายทอดตลาดที่ดิน มิได้ระบุว่า ผู้เข้าเสนอราคาที่เป็นผู้มีสิทธิ์ขอหักส่วนได้ใช้แทนนั้น ต้องเป็น เจ้าหนี้บุริมสิทธิ์เหนือที่ดินที่ขายตามคำชี้ขาดของศาล ย่อมทำให้ผู้ร้อง ซึ่งเป็นผู้มีส่วนได้เสียในการบังคับคดี ไม่มีสิทธิ์เต็มที่ในการเข้าสู้ราคา จึงไม่ชอบด้วยบทบัญญัติตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 331 วรรค 3 การขายทอดตลาดของผู้คัดค้านที่หนึ่งจึงฝ่าฝืนกฎหมาย และศาลย่อมมีอำนาจสั่งเพิกถอนการขายทอดตลาดได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 295 วรรค 2 ประกอบพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลล้มละลาย และวิธีพิจารณาคดีล้มละลาย พ.ศ. 2542 มาตรา 14 ที่ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษพิพากษากลับให้เพิกถอนการขายทอดตลาดมานั้นศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยฎีกาของ ผู้คัดค้านที่1และที่2ฟังไม่ขึ้น พิพากษายืน ค่าราชธรรมเนียมชั้นฎีกา ให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 295 ในกรณีที่คำบังคับ หมายบังคับคดี หรือคำสั่งศาลในชั้นบังคับคดี บกพร่องผิดพลาด หรือฝ่าฝืนกฎหมาย เพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมจำเป็นจะต้องเพิกถอน หรือแก้ไขคำบังคับ หมายบังคับคดีหรือคำสั่งดังกล่าวนั้น เมื่อศาลเห็นสมควร ไม่ว่าในเวลาใดก่อนการบังคับคดีได้เสร็จลง หรือเมื่อเจ้าพนักงานบังคับคดีรายงานต่อศาลหรือเมื่อเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ลูกหนี้ตามคำพิพากษาหรือบุคคลภายนอก ผู้มีส่วนได้เสียในการบังคับคดี ซึ่งต้องเสียหายเพราะเหตุดังกล่าว ยื่นคำร้องต่อศาล ให้ศาลมีอำนาจสั่งเพิกถอนหรือแก้ไขคำบังคับ หมายบังคับคดี หรือคำสั่งดังกล่าวทั้งหมดหรือบางส่วนหรือมีคำสั่งอย่างใด ตามที่ศาลเห็นสมควร มาตรา 295 วรรค 2 ภายใต้บังคับมาตรา 331 วรรค 3 เจ้าพนักงานบังคับคดีได้ดำเนินการบังคับคดีบกพร่องผิดพลาดหรือฝ่าฝืนกฎหมาย เมื่อศาลเห็นสมควร ไม่ว่าในเวลาใดก่อนการบังคับคดีได้เสร็จลง หรือเมื่อเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ลูกหนี้ตามคำพิพากษา หรือบุคคลภายนอก ผู้มีส่วนได้เสียในการบังคับคดีซึ่งต้องเสียหายเพราะเหตุดังกล่าว ยื่นคำร้องต่อศาล ให้ศาลมีอำนาจสั่งเพิกถอน หรือแก้ไขกระบวนวิธีการบังคับคดีทั้งปวงหรือวิธีการบังคับใดๆโดยเฉพาะหรือมีคำสั่ง กำหนดวิธีการอย่างใดแก่เจ้าพนักงานบังคับคดีตามที่ศาลเห็นสมควร มาตรา 295 วรรค 3 การยื่นคำร้องตามวรรคหนึ่ง หรือวรรคสอง อาจกระทำได้ไม่ว่าในเวลาใด ก่อนการบังคับคดี ได้เสร็จลง แต่ต้องไม่ช้ากว่า 15 วัน นับแต่วันที่ได้ทราบข้อความ หรือพฤติการอันเป็นมูลแห่งข้ออ้างนั้น ทั้งนี้ ผู้ยื่นคำร้องต้องมิได้ดำเนินการ อันใดขึ้นใหม่ หลังจากได้ทราบเรื่อง บกพร่องผิดพลาดหรือฝ่าฝืนกฎหมายนั้นแล้ว หรือต้องมิได้ให้สัตยาบันแก่การกระทำนั้น และในกรณีเช่นว่านี้ ผู้ยื่นคำร้องจะขอต่อศาลในขณะเดียวกันนั้นให้มีคำสั่งงดการบังคับคดีไว้ในระหว่างวินิจฉัยชี้ขาดก็ได้ มาตรา 295 วรรค 4 เพื่อประโยชน์แห่งมาตรานี้ให้ถือว่าการบังคับคดีได้เสร็จลง เมื่อได้มีการดำเนินการดังต่อไปนี้ อนุหนึ่ง ในกรณีที่คำบังคับกำหนดให้ส่งทรัพย์สิน กระทำการ หรืองดเว้นกระทำการอย่างใด เมื่อได้มีการปฏิบัติตามคำบังคับ ที่ให้ส่งทรัพย์สินกระทำการ หรืองดเว้นกระทำการอย่างนั้นแล้ว แต่ถ้าการปฏิบัติตามคำบังคับดังกล่าว อาจแยกเป็นส่วนๆได้ เมื่อได้มีการปฏิบัติตามคำบังคับ ในส่วนใดแล้วให้ถือว่าการบังคับคดีได้เสร็จลงเฉพาะในส่วนนั้น มาตรา 295 วรรค 4 อนุ 2 ในกรณีที่คำบังคับกำหนดให้ใช้เงิน เมื่อเจ้าพนักงานบังคับคดีได้จ่ายเงินตามมาตรา 339 มาตรา 340 มาตรา 342 มาตรา 343 หรือมาตรา 344 แล้วแต่กรณีแล้ว แต่ถ้าทรัพย์สินที่ถูกบังคับคดีมีหลายรายการ เมื่อเจ้าพนักงานบังคับคดีได้จ่ายเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดทรัพย์สินรายการใดแล้ว ให้ถือว่าการบังคับคดีได้เสร็จลง เฉพาะทรัพย์สินรายการนั้น มาตรา 295 วรรค 5 ในการยื่นคำร้องต่อศาลตามวรรคหนึ่งหรือวรรคสอง หากมีพยานหลักฐานเบื้องต้นแสดงว่า คำร้องนั้นไม่มีมูล และยื่นเข้ามาเพื่อประวิงให้ชักช้า ศาลมีอำนาจสั่งให้ผู้ร้อง สั่งให้ผู้ยื่นคำร้องวางเงิน หรือหาประกันต่อศาลตามจำนวนและภายในระยะเวลาที่ศาลเห็นสมควร เพื่อเป็นประกันการชำระค่าสินไหมทดแทนแก่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา หรือบุคคลนั้น สำหรับความเสียหายที่อาจได้รับจากการยื่นคำร้องนั้น ถ้าผู้ยื่นคำร้องไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาล ให้ศาลมีคำสั่งยกคำร้องนั้นเสีย ส่วนเงิน หรือประกันที่วางไว้ต่อศาลดังกล่าวเมื่อศาลเห็นว่าไม่มีความจำเป็นต่อไป จะสั่งคืนหรือยกเลิกประกันนั้นก็ได้ คำสั่งของศาลที่ออกตามความในวรรคนี้ ให้เป็นที่สุด มาตรา 295 วรรค 6 ในกรณีที่ศาลได้มีคำสั่ง ยกคำร้องที่ยื่นไว้ตามวรรคหนึ่ง หรือวรรคสอง ถ้าบุคคลที่ได้รับความเสียหายเนื่องจากการยื่นคำร้องดังกล่าวเห็นว่า คำร้องนั้นไม่มีมูล และยื่นเข้ามาเพื่อประวิงให้ชักช้า บุคคลดังกล่าว อาจยื่นคำร้องต่อศาล ภายใน 30 วันนับแต่วันที่มีคำสั่งยกคำร้อง เพื่อขอให้ศาลสั่งให้ ผู้ยื่นคำร้องนั้นชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ในกรณีเช่นว่านี้ ให้ศาลมีอำนาจสั่งให้แยกการพิจารณาเป็นสำนวนต่างหากจากคดีเดิม และเมื่อศาลไต่สวนแล้วเห็นว่า คำร้องนั้นฟังได้ ให้ศาลมีคำสั่งให้ผู้ยื่นคำร้องนั้นชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่บุคคล ที่ได้รับความเสียหายดังกล่าวตามจำนวนที่ศาลเห็นสมควร ถ้าผู้ยื่นคำร้องนั้นไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาล บุคคล ที่ได้รับความเสียหาย อาจ ร้องขอให้ศาลบังคับคดีแก่ผู้ยื่นคำร้องนั้นเสมือนหนึ่งว่าเป็น ลูกหนี้ตามคำพิพากษา ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 331 ภายใต้บังคับมาตรา 332 และมาตรา 336 เมื่อได้ยึดทรัพย์สินหรืออายัดสิทธิเรียกร้องทั้งหมดหรือบางส่วนของลูกหนี้ตามคำพิพากษา หรือได้มีการส่งมอบทรัพย์สินตามสิทธิเรียกร้อง ที่ถูกอายัดแก่ เจ้าพนักงานบังคับคดีแล้ว ถ้าไม่มีเหตุสมควร งดการบังคับคดีไว้ก่อน ให้เจ้าพนักงานบังคับคดีดำเนินการขายทอดตลาดทรัพย์สินหรือสิทธิเรียกร้องนั้นตาม ประมวล กฎหมายแพ่งและพาณิชย์และกฎกระทรวงว่าด้วยการนั้น หรือตามที่ศาลมีคำสั่งกำหนด หรือขายโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ตามที่กำหนดในกฎกระทรวง มาตรา 331 วรรค 2 ก่อนการขายทอดตลาดทรัพย์สินหรือสิทธิเรียกร้องตามวรรคหนึ่ง เจ้าพนักงานบังคับคดี ต้องแจ้งกำหนดวันเวลา และสถานที่ ซึ่งจะทำการขายทอดตลาดให้บรรดา ผู้มีส่วนได้เสียในการบังคับคดี ซึ่งปรากฏตามทะเบียน หรือประการอื่นได้ทราบด้วย โดยจะทำการขายทอดตลาดในวันหยุดงาน หรือใน เวลาใดๆนอกเวลาทำการปกติก็ได้ทั้งนี้ กำหนดวันและเวลาขายดังกล่าว จะต้องไม่น้อยกว่า 60 วัน นับแต่วันยึด อายัดหรือส่งมอบทรัพย์สินนั้น มาตรา 331 วรรค 3 เพื่อให้การขายทอดตลาดเป็นไปด้วยความเที่ยงธรรม บุคคลผู้มีส่วนได้เสียในการบังคับคดี มีสิทธิ์เต็มที่ในการ เข้าสู้ราคาเอง หรือหาบุคคลอื่นเข้าสู้ราคา เพื่อให้ได้ราคาตามที่ตนต้องการ และเมื่อเจ้าพนักงานบังคับคดีเคาะไม้ขายให้แก่ ผู้เสนอราคาสูงสุดแล้ว ห้ามมิให้บุคคล ผู้มีส่วนได้เสียในการบังคับคดีทั้งหลาย หยิบยกเรื่องราคา ที่ได้จากการขายทอดตลาดมีจำนวนต่ำเกินสมควร มาเป็นเหตุขอให้เพิกถอนการขายทอดตลาดนั้นอีก